Snail เอฟ ซี ภูมิใจเสนอ การโจมตีของเงามืด ให้เสียงภาษาไทยโดยทีมงาน Snail เอฟ ซี
เธอบอนนี่เหรอ ทำอะไรของนายอยู่อะ ฉันคิดออกละ
โอ้ยจมูก นี่เล่นบ้าอะไรเนี่ยฮะทอยชิก้าเหรอ เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ
ลูน่า นายกำลังทำอะไรของนายอยู่อะ
ฉันต้องคอยดูเจ้าสปริงแท็บมันไว้ให้ดีนะ ไม่ให้มันออกไปจากสายตาเราดูสิ แล้วตอนนี้ฉันต้องขอขอบคุณปุ่มเสียงนี้มากเลยแหละ เราสามารถควบคุมสปริงแท็บได้แล้วล่ะ
ฉันว่ามันจะไม่มีปัญหาแล้วนะ เฮ้ นี่มันชุดเก่าฉันนี่
เธอใช้มันไม่ได้หรอกนะ
ทำไมล่ะ
เพราะมันเป็นแค่พ็อปนะมันมีแต่หัว ไอ้พวกเนี้ยถ้าเธอใส่เข้าไปมันจะทำให้เธอพังเลยล่ะ แล้วจำไว้ละกันว่าอย่าเอาพวกนี้ไปใช้เด็ดขาดเลยนะ เพราะว่ามันอ่ะอันตรายเกินไป จำไว้ละกัน
ฉันรู้น่า ทอยเฟรดดี้น่ะแอบหลับอีกแล้วเหรอ แล้วบอนนี่ไปไหนแล้วล่ะ ว้าว เขาไปข้างนอกเหรอ บอนนี่ บอนนี่เหรอ เกิดอะไรขึ้น ได้ยินฉันไหม
ฮะ อ้าวว่าไงทอยชิก้า เออ ฉันขอโทษนะ ฉันกำลังคิดถึงเรื่องบางอย่างอยู่อะ
แล้วนายคิดอะไรอยู่ล่ะ
มีคนมอบหมายงานที่สำคัญมากเลยล่ะให้ฉัน แต่ฉันยังไม่รู้เลยล่ะว่าฉันจะทำยังไงต่อดีอะนะ
ใครเหรอ
โกลเด้นเฟรดดี้น่ะ
เขาบอกอะไร
เขาบอกวิธีที่จะพาพวกแฟนทอมกลับมา และฉันสามารถเลือกได้ตัวหนึ่ง และฉันจะต้องส่งพลังจิตของฉันเข้าไปในจิตใจของเขา แต่ฉันก็ยังไม่รู้เลยอะว่าฉันจะเลือกใครดีอะนะ
นายน่าจะเลือกพับเพจนะ เขาช่วยเราได้มากที่สุด เขาสามารถบอกวิธีจะเอาชนะเจ้าสปริงแท็บมันได้
ฉลาดดีนี่ แต่ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะจัดการกับเขายังไงอะนะ
ชนะพวกมันไหม นิสัยแปลกๆว่าฉันตามไป ฉันต่อต้านมันไม่ได้ อะไร แกจะเอาอะไร ฉันจำไม่ได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันทำลายพวกนั้นได้เหรอ ฉันรู้ละว่าทำไมพวกนั้นทำอะไร มันถึงเวลาที่จะโจมตีละ
บอกฉันหน่อยสิทำไมเธอถึงไม่ชอบชุดใหม่ของเธอน่ะ
ดูฉันสิ
ฮะ
หัวฉันใหญ่เกินไป แล้วทำให้ฉันดูอ้วนนะ นี่มันไม่ใช่ตัวฉัน
เธอรู้ไหมเธอคือสิ่งสวยงามที่สุดสำหรับฉันเลยอ่ะไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงเธอก็ยังคงเป็นเธออยู่นะแต่ยังไงก็ตามชุดนี้น่ะมันช่วยชีวิตเธอเอาไว้ถ้าไม่ได้ชุดนี้เธอคงไม่ได้มานั่งคุยกับเราตอนนี้แล้วล่ะ
ตั้งแต่ฉันได้ชุดนี้มา ฉันรู้สึกแปลกๆ
แล้วเธอรู้สึกยังไงล่ะ
ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว ไม่มีใครมาควบคุมฉันอีก แต่มีบางอย่างในตัวฉัน ในนี้ ฉันรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครสักคนบางคนกำลังจ้องมองที่เราอยู่อะ คือฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงดีอะ
แปลกเหรอฉันก็เคยรู้สึกแบบนี้นะแต่ไม่ต้องไปห่วงมันหรอกนะใจเย็นไว้นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตฉันเลยแหละที่ฉันออกมาข้างนอกนี่น่ะว่าไหม
ฉันด้วย มันสวยงามเหลือเกินอะว้า
เอา
รู้ไหมฉันไม่ได้มานี่เพื่อคุยเรื่องนายหรอกนะ แต่มาคุยเรื่องเรา ฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่มีใจกับทอยบอนนี่หรอกนะ
เออ
ฉันรักแค่คนเดียว คือนายไง แม้ว่านายจะเกิดทำลายหัวใจฉันก็เถอะ
ฉันขอโทษสำหรับทุกอย่างเลยแหละแต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยอะขอฉันใช้เวลาคิดหน่อยได้ไหมฉันต้องตัดสินใจเรื่องนี้อีกนานอ่ะเธอให้เวลาฉันได้ไหม
ได้สิ เรากลับกันเถอะ
พวกมันยังไม่รู้ว่าอะไรกำลังจะมา เร็วๆนี้เวลานั้นจะมาถึง และพวกมันจะเห็นความจริง ฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อมและคอยดูแลให้ดี เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
เขาไปไหนแล้ว โอ้อยู่นี่นี่เอง แต่ทำไมเขาไม่ขยับเลยล่ะ อืม ชักรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วสินะ
ลุยเลย ลุยเลยทำลายพวกพวกนั้นกันให้หมด
ฮะ อ๋อบลูบอยเออ โอ้เวนเอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลฉันมีปัญหาแล้วล่ะ ตอนนี้พวกแฟนทอมมันโจมตีออฟฟิศฉันแล้วแล้วสปริงแท็บมันกำลังจะมา
เร็วเข้า
ว่าไง เพื่อนเก่า
แล้วนายจะเสียใจในสิ่งที่นายทำลงไป
แต่ฉันต้องการความยุติธรรมสำหรับความเจ็บปวดของฉัน
นั่นไงแฟนทอมพับเพจจะเริ่มมีโอกาสแล้ว
โอเค ฉันจะเข้าไปจับเขาเดี๋ยวนี้
ชิก้าไม่
โอ้ไม่นะ